สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับเกม Happy Hog Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม จับได้ให้เลย EP ที่ 12 แล้วนะครับสำหรับการมาจับหมูนะครับในช่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เตรียมเหรียญทองมาดูเวลาให้ดีแล้วก็ add UID มานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกติกาข้อ 1 ก่อน ข้อ 1 add UID ที่กำหนดให้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปลุ้นกันว่าวันนี้ UID อะไรนะครับ ข้อ 2 ครับ เข้าร่วมกิจกรรมตามเวลาที่กำหนดให้นะครับ วันนี้เวลาเท่าไหร่ก็ไปดูกันนะครับ อยู่ในคลิปนี้แหละ ส่วนข้อ 3 ผมจะรับเพื่อนก่อนเวลาประมาณ 20 นาทีก่อนกิจกรรมเริ่มนะครับ คือกรุณา add ก่อนนะครับ add ก่อน 4 ครับ คนร่วมสนุกต้องเลเวลอย่างน้อย 55 นะครับ หรือน้อยกว่ายิ่งดีนะครับ มากกว่า 55 ขออนุญาตไม่รับ add นะครับ 5 กิจกรรมแต่ละครั้งจะมีหมูให้จับอย่างน้อย 10 ตัว 6 ครับ มีเวลาให้จับหมู 5 นาที หลังจากนั้นผมจะให้อาหารทันทีครับ แต่ก็ไม่เคยให้อาหารสักทีครับ ปล่อยจนจับจนหมด ข้อ 7 ครับ หลังหมดกิจกรรมแต่ละรอบจะทำการลบเพื่อนออกทั้งหมดนะครับ ก็ลบใหม่นะครับ แล้วก็แอดใหม่แค่นั้นครับ ไม่มีอะไร สำหรับคำแนะนำเหมือนเดิมครับ ถ้าถึงเวลาแล้วหาหมูไม่เจอให้กด refresh นะครับ บางคนบอกว่าเห็นหมู 2 ตัว 3 ตัวก็คือผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ ไม่ได้ปล่อยทีเดียวหมด ข้อ 2 เมื่อจับหมูได้แล้วควรกลับไปที่ฟาร์มเพื่อให้อาหารครับ ป้องกันการโดนขโมยต่อนะครับ ส่วนข้อ 3 คือควรเตรียมเหรียญทองเพื่อมาจับหมูอย่างน้อย 1 ล้านเหรียญทองนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็น่าจะจับได้ไม่กี่ครั้งนะครับ แล้วก็ มันก็ถ้าตอนนี้ถ้าดูให้ดีจะเห็นฟาร์มผมนะครับ เห็นโรงงานแปรรูปผมกำลัง อัปเกรดนะครับ มันกำลังอัปเกรดขึ้นเลเวล 4 แล้วนะครับ เป็น โรงงานแปรรูประดับ 4 ซึ่งจะแปรรูปหมูได้ 4 ตัว ถามว่าทำไมผมต้องแปรรูปโรงงานแปรรูปก่อน ผมถ้าแปรโรงงาน ถ้าแปรฟาร์มนะฟังผมนะ คนที่เพิ่งเล่น ถ้าแปรฟาร์มของจะราคาแพงขึ้น คูณ 2 จากที่ เราเลเวลเราตอนนี้เลเวลเราฟาร์มเราตอนนี้ สมมุติว่า ราคา 600 มันก็จะขึ้นเป็น6,000 ก็จะขึ้นเป็น 12,000 นะครับ ของจะคูณ 2 ดังนั้นถ้าหมูเรายังไม่เยอะ ยังไม่ แนะนำว่าให้ แปรรูปทำโรงงานแปรรูปก่อน นะครับ แล้วก็นี่คือเทคนิคของผม ส่วนเทคนิคการ ได้ XP การ level up นี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการแปรรูปนะครับ แต่วันนี้ผมมี trick เล็กๆน้อยๆมาแนะนำเพื่อนๆที่เลเวลต่ำๆนะครับ คือฟังผมนะ trick นี้ คือการขโมยหมูครับ แต่เราต้องมีหมู2ฟาร์ม จะเป็นของเราทั้งคู่ 2 ID หรือจะเป็นของเรากับของเพื่อนก็ได้ วิธีการไม่ยากครับ นับเป็น ID 1 กับ ID 2 แล้วกัน ง่ายๆครับ ให้ ID 2 ซื้อหมูมา แล้วก็ให้ ID 1 ไปขโมยหมู โดยหมูที่ซื้อมาแนะนำว่าควรเป็นหมูกรอบขาวราคา 3,000 แล้วถ้าเราขโมยไม่ติดเราจะเสียแค่ 4,000 ขโมยติดเราจะเสีย 2,000 แต่มันสามารถสลับกันขโมยได้เรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะได้ XP ครั้งละ 200 ติดหรือไม่ติดเราจะได้ XP 200 นะครับ เทคนิคนี้ สลับกันทำได้ยันเช้าครับ ยันหว่าง เสียไม่เยอะครับ แล้วเราก็จะได้ภารกิจการขโมยหมูด้วย นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อหมูราคา 3,000 แล้วมาสลับกันจับ นะครับ ถ้าจับไม่ติดเสีย 4,000 จับติด เสีย 2,000 แต่เราจะได้คะแนนแรงด้วยนะครับ ได้คะแนนแรงด้วยนะ ได้คะแนน XP ไม่พอนะครับ ถ้าเราขโมยได้เราจะได้คะแนนแรงด้วย เทคนิคนี้ใช้ได้สำหรับมือใหม่นะครับ นะเราจะได้คะแนน XP ทุกๆการจับ 200 10 ครั้ง 2,000 นะครับ เลเวลต่ำๆ 2,000 นี่ขึ้นเกือบหลายเลเวลเลยนะ ถ้าสำหรับใครที่เปิด ID ใหม่ก็สามารถใช้ทริคนี้ได้นะครับ ซื้อหมูมา แล้วผัดกันขโมย นะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ซื้อหมูมาทำ2 ID ครับ ขโมยไปขโมยมาขโมยไปขโมยมาอยู่อย่างนี้ครับ เราจะได้ นี่ด้วยครับ ได้เขาเรียกว่า ได้ภารกิจนะครับสำหรับกิจกรรมจับได้ให้เลย EP 12 นะครับ จะเริ่มจับหมูเวลา 22 นาฬิกานะครับ หรือ 4 ทุ่มนั่นเองนะครับ มาเร็วๆกันด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำว่า ถ้าจะแอดมาให้แอดก่อน 3 ทุ่มครึ่ง ถ้าหลัง 3 ทุ่มครึ่ง มันจะฟังผมนะครับ มันจะแอดแล้วเราจะยังเล่นเกมกับผมไม่ได้นะครับ ต้องแอดผมมาก่อน 3 ทุ่มครึ่ง ก่อนเวลาที่ผมกำหนด 30 นาที นะครับส่วน UID คือ UID นี้เลยนะครับแอดมากันเยอะๆนะครับ วันนี้เห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากได้ โจรสลัด และก็แองเจโลเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้จับนะครับโจรสลัดกับแองเจโล นะครับ ก็ขอให้ได้สมความปรารถนา นะครับ สำหรับ จับได้ให้เลย EP ที่ 12 ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระสนุกนะครับ กรุณากดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีให้กดนะครับยกเว้น dislike นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 13 ถ้าเพื่อนๆยังสนุกกับการมาจับหมูอยู่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย